ไม่น่าจะได้หลายๆก้าวแล้วว่านะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ น้องปอนไม่เอามะขามเลยเหรอ
มันส้มเกิน
แล้วกินตอนปลาแดกกับหน่อไม้ส้ม เอาหนึ่งสอง
หนูก็อยากได้ไง
เอาหนูก็อยากได้ก็เอา
ทำอะไรน้องปอน
ฉีกปลาแดก
เต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย
น้องปอนฉีกปลาแดกในสีเฮ้ย
พี่นายหนูฟังหน่อย
เอาในเร็ว
ฮะ
กดถ่ายให้หนูด้วย
โอ้โห
เอาได้แล้ว
จบไปทีนี้ว่าจะ ฉีกด้วย
เหรอ
หนึ่ง
สองสาม
นัวไหม ตัวบักเอฟ
ปลาแดกมันนัวอยู่แล้ว มันนัวตั้งแต่ปลาแดกออกมา
10 โมงเราก็กินส้มหมักขามนะพี่น้อง
วันนี้เรายังไม่ได้เวียกอะไรเลย
ยังไม่ได้เวียกอะไรเลย
เรามีแต่กินกับกิน
นี่แหละเวียกเรา อ่ะพี่นายชิม
อร่อย
ปลาแดก ผมบอกตรงว่า
ปลาร้านัวนะ
นี่ตอนนะ FC
ทำไมพี่นายไม่กินหัวมันเลย
กินอะไรกันไม่รู้ หอมไปหมดเลย
กินส้ม
ตาเทพละ
เหมือนกินเหล้าขาวเลย
เหมือนกินเหล้าขาวเลยว่ะ
ของเข้าแล้วของเข้าแล้ว
เป็นไง มันส้ม ส้มทั้งสองอันเนาะ ค่อยก็ใส่น้ำตาลหลายอยู่เลย
กินเม็ดมันกับนี่พอดีมันฝาด เปรี้ยวเปรี้ยว ก็เลยจะเห็นแบบหน้าพี่นาย
โอ้โหอะไรนู่นมีกล้องวงจรปิดด้วยบ้านช่างพง
นี่
<laughs>
มีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
ถึงกับจูบมือ
รสชาติมันก็หวานอยู่แต่อัน ตอน หน่อไม้ส้มมันส้มเนาะ
แบบนี้ต้องแกงใส่อะไรนะ
ลองลอง
ใส่ปลาเนาะ
อัน
เฮ้ย เวลากินน่ะอย่าปิดปากตัวเอง
นี้เหมือนมีคนปาดไว้แล้ว
แม่เนี่ยปาดไว้ ตายแล้วกัปตันมันตายไปแล้วคุณ
หวานเนาะ
หวานตา
หวานเหรอ น่าจริงคุยอันนี้ก่อน
ไม่ไหวนั้นน่าจะเจ็บคอกว่าเดิม
มันสวงวะสวงวะเด้ เนาะนายเนาะ
ไม่รู้แกกินหน่อไม้หรือแกกินเหล้าขาว
เอาหัวมาหน่อยเร็ว โชว์หัว ตาสวดเลยนะ อย่าให้เรียกรถพยาบาลเด้อ
กินสุดยอดเลย
หนึ่งสอง
อะไรวะแคปไม่ได้เลยโทรศัพท์
แต่บีแดงเห็นโดนอีกนะนี่ เหมือนองค์จะลงยังไงไม่รู้
อันนี้ไม่ใช่การครอบครูนะ
เหมือนหนุมานอะไรประมาณนี้เหรอ
เสือเสือ
เหมือน
เหมือนเสือ
หนุมานคุกขี้ดินเนี่ย
หนุมานคุกปลาร้า
คุกฝุ่น
คำนี้ทำไมจิ๋วแท้สะ
อืม
อาลีปลาบุญจิ้นคุกหน่อไม้ส้ม กล้องอันนี้ไม่เคยถ่ายพี่นายขาวเลย
ฟ้าจูบมือกับตา
ผมไม่ไหวแล้วค่ะดิค่ะ
ไประบบอ่ะนี่
ไปหาน้ำก่อน
ไป ถ้าไม่มีเอาในตู้เย็นเด้อ แม่ช่างเอาไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวขึ้นไปซื้อใหม่ เป็นไง สะใจ
เย็นนี้รู้เรื่อง
แย่งกันแน่
ใช่อ่ะ
ถ้าไม่ทันก็ถือ
แย่งกับเมียแน่เพราะเมียก็สองรอบแล้วตรงนู้น
ฮะ
<laughs>
ตรงในป่าเหรอ
สองรอบแล้ว
ใช่เอาแล้วตรงป่าใส่มาแล้ว
อื ม
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณ
ไปหาหน่อไม้แล้วก็
คลิปนี้สั้นๆ
นี้นะพี่ทุกท่านนะ
ไปช่วย
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ